เมียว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 มานี่มาเมียวเมียวอืม จับได้ครับจับ ไปล่ะหืมหนีทำไมหืม ใครจะไปจีบสาวเหรอเราอ่ะหืม ไปจีบสาวปากเหมียว เนี่ยเออหืม จะรีบไปไหนเหมียวน้อยจะรีบไปไหนครับ หืม น้องเหมียวจะรีบไปไหน หืมเมียวเมียว หืม อ่ะเจ้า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  เจ้าเจ้า เจ้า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  เจ้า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  เจ้าเจ้าเจ้า อืมจะไปจังเลยนะ อืม อืม เอ๊ะเอ๊ะแล้วนี่ไปไหน อ่ะไม่ให้ไปไม่ให้ไปไม่ให้ไป ไม่ให้ไปครับ ไม่ให้ไปอยู่นี่ก่อนอยู่กันก่อนอยู่กันก่อนเนาะ เนาะอืม เมียวเมียว เมียว
อะไรก็ได้แล้วแต่ตัวเองดังนั้นอ่ะ
เมียวเมียว
เขาถ้าถามเขาให้เขาช่วยคิดได้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ถ้าถามเขาให้เขาคิดแต่ถ้าถามว่า
เมียวเมียว เมียว เมียว เมียวเมียว เมียว มาตรงนี้ เมียวอืม ปีติดีนะอืม ครับครับเมียวเมียว เมียว อืมอืม อืม เอ๊ะ อ่ะโอ้กินไก่เลยเว้ย อืม แม่เหมียวน้อยกินไก่ลูกกินไก่ลูก ไปก่อนเร็วเร็วเร็ว แม่สาวน้อยไหมสาวน้อยกินไก่ลูกสาวน้อยกินไก่ไหมลูกสาวน้อยกินไก่ไหมสาวน้อย เอ๊ะอย่าไปขู่อย่าขู่สาวน้อยนะเสือ นะ สาวน้อยมักไก่ สาวน้อยกินไก่ไหมลูกสาวน้อย สาวน้อยไม่กินอ่ะเสือกินเสืออ่ะ โอ้เสือกินใหญ่เลย ตรงนี้สาวน้อยขู่เสือใหญ่เลยนี่